สวัสดีครับ ขออนุญาต เตือนนะครับบุคคล ต่างประเทศนะครับ อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นนะ อย่าเชื่อในสิ่งที่เขาพูดนะครับ ถึงแม้ว่าเขานั้นจะพูด หรือไลฟ์สดให้เราเห็นว่าเขาเนี่ย ได้สั่งให้ หน่วยงานราชการเนี่ยหาความยุติธรรมให้กับผมแล้วเนี่ยครับ ก็ตามนะ เขาเนี่ย นี่แหละเป็นคนที่สั่งให้ปกป้องคนที่ทำผิดนะครับ เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นไม่ได้นะครับ เราเนี่ย ต้องเชื่อ ตอนที่เขานั้นทำให้เราเห็นว่านี่แหละคือสิ่งที่เขา ทำให้เห็นว่าเขาเนี่ยดำรงความยุติธรรมกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ อย่าไปเชื่อว่าเขาเนี่ยไม่ปกป้องคนที่ไม่ดีครับ ผมบอกได้เลยว่า ผม เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าหลักฐานที่ ต่างประเทศให้กับบุคคลในประเทศไทยเนี่ยมันชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า บุคคลที่ คิดไม่ดีกับผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่คิดนะมันทำด้วย ทำในสิ่งที่ไม่สมควรที่จะทำนะ ผมคุณมีสิทธิ์อะไรมารอบฆาตกรรมผมคุณมีสิทธิ์อะไรที่ ทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นผู้ต้องหาในการ ทำร้ายคนอื่นโดยที่ผมไม่รู้ คุณพยายามทำเรื่องราวเหล่านี้ ให้มันเกิดขึ้นกับตัวผมเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความผิดของพวกคุณนะครับ สิ่งต่างๆที่พวกคุณทำเนี่ย คุณโกหกกับต่างประเทศนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ โกหกกับสุลต่านโกหกกับ พระราชินีพระมหากษัตริย์ต่างประเทศ โกหกกับญาติพี่น้องสุลต่านต่างประเทศ นะโกหกผู้นำสูงสุดของต่างประเทศ จน คุณหาทางออกไม่เจอนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคุณไปโกหกทำไมทำไมคุณไม่พูดความจริงตั้งแต่แรกนะครับ คุณพูดความจริงตั้งแต่แรกนี่มันจะดีกว่าแล้วว่าคุณเนี่ยตั้งใจที่จะ สืบหาประวัติหรืออะไรต่างๆ แต่นี่มันการที่พวกคุณทำมาเนี่ยมันทำมันคนละรูปแบบนะครับ นะอีกคนหนึ่งส่งเรื่องนี้ไปอีกคนหนึ่งส่งเรื่องไปแบบนี้ อีกคนส่งเรื่องไปอีกอย่างหนึ่งนะมันดูแล้วมัน ไม่ตรงกันเลยสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องว่าคุณเนี่ย คิดที่จะขัดขวางหรือหาความผิดให้กับผมไม่ได้นะครับ ความผิดบางอย่างที่ผมทำเนี่ย ผมกำลังมอง เห็นและรับรู้ได้ว่า เขายอมนะยอมไม่เอาผิดผมทางกฎหมายที่ผมบอกที่ผมทำเนี่ย เพื่อ แลกกับความคิดดีๆที่ผมอยากจะทำ เขายอมให้ผมไป ให้โอกาสกับชีวิตตัวเองและให้โอกาสกับคนอื่นเนี่ย มากกว่า เขาอยากให้ผมเนี่ยไปใช้ความคิดดีๆเนี่ยช่วยเหลือคนอื่น ทางด้านการกระทำมากกว่า เขาอยากให้ผมเนี่ยไปพิสูจน์ตัวเอง ว่าผมเนี่ยอยากจะทำเรื่องนี้จริงๆและสิ่งที่ผมทำให้เขาเห็นเนี่ยคือ ผมไปพิสูจน์มาแล้วบางอย่างที่ต่างจังหวัดเนี่ยผมไป มาแล้วครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยแต่มันก็ทำให้เห็นว่าผมเนี่ยพยายาม ที่จะทำ นะ ทำให้กับบุคคลที่ เป็นชาวสวนชาวเกษตรกรนะครับและตัวผมเองครับตัวผมเองทำให้ผมเป็นคนดีครับเข้าใจไหม ความสุขของผมเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไงครับนะ คุณอย่ามามันจะมีบางคนนะครับที่พูดว่าเอ๊ะแล้วทำไมมึงไม่เลิกเองด้วยตัวของมึง นะผมก็จะบอกตรงนี้เลยว่าความสุขของผมเนี่ย ถ้าไม่ได้ทำอย่างที่ผมคิดเนี่ยก็เสพ นะครับเข้าใจคำว่าเสพครับก็เสพยาครับถึงจะมีความสุขนะครับไม่งั้นผมก็จะเครียดนะครับ เพราะฉะนั้น คุณจะสนองความสุขให้ผมแบบไหนเนี่ยก็อยู่ที่ตัวคุณนะครับ นะผมเลิกได้ทุกอย่างสิ่งที่ผมทำเนี่ยน้ำกระท่อมเนี่ย ยาบ้าเนี่ยผมเลิกได้ทันทีครับผมกล้าพูดตรงๆแล้วผมกล้ายอมรับความผิดว่าผมเสพ นะครับแต่ผมเลิกได้ ถ้าเกิดผมได้ไปทำสิ่งที่ผมคิด สิ่งที่ผมคิดไว้สิ่งที่ผมพูดไว้ใน Facebook ใน YouTube ใน TikTok นะ ผมเชื่อเหลือเกินว่าต่างประเทศเนี่ยเขาสนับสนุนให้ผม ไปทำเรื่องดีๆแล้วหยุดเรื่องที่ไม่ดีครับเขาให้ความดีในความคิด ที่พูดไว้ใน โซเชียลครับ เขาให้ความยุติธรรมตรงนั้นมากกว่า นะครับ และสิ่งที่มัน ทำให้เขาเนี่ยเจ็บปวดมากที่สุดก็คือผมเนี่ยออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันพระราชินีต่างประเทศครับ และศักดิ์ศรีเกียรติยศของสัญลักษณ์ธงชาติบรูไนนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าผมเนี่ยโดนส่งเรื่องไม่ดีไปมากมายซึ่งบางเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่ผมทำ อันนี้แหละครับสิ่งที่ต่างประเทศเขาออกมาปกป้องผมว่าอะไรครับจะทำและจะคิด คิด และจะทำอะไรเนี่ยในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็นึกถึงหน้าตาของประเทศบ้างนะครับ ผมไม่ใช่คนเนรคุณประเทศชาตินะครับแต่คุณต่างหากครับเป็นคนที่เนรคุณความคิดดีๆของผมนะครับ หัวใจผมเนี่ยยัง in love สเปนครับอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ บ๊ายบาย thank you take care for you ผมเด็กสุพรรณนะครับ เติบโตที่ยะลาครับผมสวัสดีครับ อย่าบอกว่ายะลาไม่ได้ครับบางกะปิบ้าง <laughs> เยอะแยะมากมายหลายที่ผมไปมาครับแต่มีชีวิตรอดออกมาได้ครับ เพราะไม่เคยไปยุ่งและไปทำเรื่องที่ไม่ดี ให้ส่วนรวมเนี่ย เกิดความเดือดร้อนนะครับ สวัสดีครับ